ถ้วยกาไก่ได้ อยู่บ้านเฮาอะ เอิ้นจอยมากินพี้ ลาวบ่มากะลาวตักมาพี่น้องมา นี่ มีหมากแข้งเขืออีก
จุกแล้ว
เด้อพี่น้องเด้อ แกงหน่อไม้เด้อ มา มา เฮ้ย เรียบร้อย พี่น้องเอ้ยเนาะ มาหาเก็บผักขะแยงแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงก่อนพี่น้องเอ้ย มากับน้องซิมพี่น้องเอ้ยเนาะ ผักขะแยงงามงามพุ่นน่ะ แล้วว่าเก็บเอาไว้เด้อ แล้วจักหน่อย ไถดำได้แล้วว่ะ เราบอกกินนี่เลยนะ ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มาเก็บผักขะแยงแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย คือหน่อไม้อันที่บ่าวจันทร์เพิ่นเอามาวานแหละ หน่อไม้ไร่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาแกงตอนเที่ยง เก็บ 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 นะ เราไถนาอยู่ งามซ้ำ
ไปดิมันตุ่นปะ
มาตอนนั้นยังไงน้อยนึง
แม่
มาหน่อย มา ยามันแล้ว เก็บเอาเมือไว้แล้ววะ เมือใส่ตู้ไว้ เมือใส่ตำหมากต้องเลยเด้อนะเอ้ย หมากต้องมีเด้อเพิ่นน่ะ แม่น้องเชอเพิ่นซื้อมาวันก่อนนะพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้กินอยู่ หมากกระท้อน ดิดน้ำช่างนะ มาเก็บผักกะแยงเสือดิดน้ำเนี่ย งามอีดี
บ่ ตอนเมื่อดิอุ้มหรอก
แล้วก็สิดำนาแล้วเด้ น่ะ มาเก็บผักกะแยงน่ะ งามยามันดอกมา มันโละดินนี่มันแหละ ดินน้ำได้ดมได้ เปียกเลย เก็บเอา ผมงามซ้ำ ผักกะแยงนา อย่างไงเนาะ ผักกะแยงอ่อนๆ เออ เพิ่นทันได้ดำนาอยู่ แต่เพิ่นดำนาแล้วนี่ โอ้ย บ่มีผักกะแยงใส่ได้นี่ ต้องหาเก็บเอานำคะน้า มันก็บ่มีหลายปานใด เอามีได้เนาะ เพิ่นทันได้ดำนาบ่ เอาเกิบลงมาบ่ มันคาแล้ว เก็บเอาน่ะ
เอาหลายบ่
เดี๋ยวเต็มคุพู้นเด้อ
ไปแล้ว
อ่อนมันเนาะ งามเจ้ามันดิ เก็บ เก็บ อ่ะ เก็บก่อน เฮาหาเมื่อวานนี่บัดบ่ได้แกงพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้ม ต้มเอา ต้มจ้ำแจ่ว มื้อนี้ทางบ่าวจันทร์เพิ่นเอาหน่อไม้ไร่มา ก็เลยสิพากันแกงกินบัดนี้ เลยมาเก็บผักกะแยง เก็บมาไว้ใส่ตู้ไว้นำ มันหลาย หยังน่ะ มาพี้ มาเก็บพี้น่ะ เก็บมาไว้ตู้นำ จั่งเวลาแกงจั่งบ่ยาก เพิ่นแบบบ่ได้เอาผักกะแยงมา ว่าจันเอามาเมื่อวานนี่ ถ้าเป็นหน่อไม้ไผ่เฮาก็สิได้มาบักหลายๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อวานนี่ ได้หน่อไม้ทั้งหน่อไม้ไร่ หน่อไม้บง หน่อไม้ไผ่แน่ปนกัน แต่ยอดงามๆ ขาวๆ ก็ได้ต้มนำแน่ แบ่งแกงแน่ แกงกินตอนเที่ยงนี่แหละ หน่อไม้ไร่ทางอื่นออกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเฮายังบ่ทันออก ไปได้บ่ ไปมา โอ้ โต ได้หลายเด้ ได้กลางคุเลย หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ผักกะแยงงามซ้ำ อ่อนผักกะแยงเพิ่น งามเลยพุ้น แล้วแล้วติ <laughs> ใกล้แล้วเนาะ ใกล้สิดำแล้วแล้วเพิ่นกะ เฮามา เฮามาเด้ เพิ่นบอกให้เก็บผักกะแยงเมือไว้เด้ น้องเอ้ยเนาะ เก็บเมือไว้อยู่ เพื่อมาใส่มันจั่งบ่ยาก กะแยงนาเฮา มันหอมๆ น้องเอ้ยเนาะ มันบ่คือผักกะแยงนาแซงเด้ ใช่นะ ใช่คือบ่ได้นะ น้ำตีนนะ เหยียบไปยังไง เป็นผักกะแยงนาปี หอม แกงหน่อไม้ไร่อ่อนๆ แล้วไปแล้วไปแล้ว ผู้ใดก็พี่น้องเอ้ย ดำไฮ่ดำนาก็ได้ อัดไปอัดไปแหละ ได้หลายแล้วบ่ พี่นะ มาเก็บพี่ ได้หลายแท้นะ หมาน้อยเพิ่นก็ฮ้องแซวๆ อยู่ มันอยากเมือบ่ โอ้ยนะ มานำภาษาสั่น ไปสะไปผ่านเมือ ได้หลายแล้วบ่ ผักกะแยงเฮานะ
หลายแล้ว
หลายเด้อ โอ้ จะเต็มกุนั่นพี่น้องเอ้ย เออ ไปสะไป เมือไปแกงหน่อไม้ตอนเที่ยง ไป ตัดภาพมาทางเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ ตำข้าวเบือยายนางเรียบร้อย แกงมันหน่อไม้ไร่พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ไร่ที่พ่อจันเพิ่นเอามาเนี่ย ต้มไว้แล้วเนาะ แต่เช้า แกงกินตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น้องเตอร์เพิ่นก็บ่ได้เห็นนั่นซ้ำ ไปดำนา ดำนาซอยป้า ผู้เพิ่นมาดำนาซอยเพิ่นนั่นแหละ แม่น้องเชอเพิ่นก็ไปเยี่ยมพ่อแขก ยังบ่ได้มาพี่น้องเนาะ คือสิรับน้องเชอมาเลย บ่ตองมันก็อย่าไปหยังเฮ้ยน่ะ เนาะ ตำมนอยู่ ตำมันมนๆ อยู่หั่นเด้ บ่ตองก็ได้ดอก ตองจักหน่อยก็ได้ อ่ะ จ่มมาสั่งเด้ อีนายนี่ บละบลายอยู่
นางเอ้ย
แกงหน่อไม้ตอนเที่ยง จักแต่ทางใดนาง เช็ดก่อนนะ เออ เตะกลางหม้อนะ ไป ข้างบาด
คือหนูทุ่งดำบ้านเขา
อึ๊บ อึ๊บ ข้างไปก่อน อันนี้หน่อไม้ที่เราเอามาเมื่อวานนี้เนาะ หน่อไม้เราต้มไว้แต่วานพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อคืนนี่ มันจะยอดบักใหญ่บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ กับเผาไว้พร้อมนี่ดิ เผาไว้ เกาะไว้คั่วกิน ผักกะแยงไปเอากับน้องจิม ล้างไว้ก่อน ใส่หลายๆ ผักกะแยงหลายๆ เอามาแต่พุ่นน่ะ แยงอ่อนๆ งาม อึ๊บ มีแต่ผักกะแยง บ่มีผักกะแยะแฮม ได้แต่ผักกะแยงใส่อย่างเดียว แล้วนี่ก็แซ่บแหละเนาะ รอถ่าอีกสักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ รอถ่าหม้อพดอีกก่อน เมิดฝน ฝนก็สิตกอีกแล้วเนาะ เมิดมาอีกเลย ฮะ เอาน้องมาเบิ่งพี่นะ เอาน้องมาเบิ่งพี่ โอ้โห เฮ็ดคอกให้อย่างดี สิอยู่ได้จักมื้อเด้นี่ ยังคือกระต่ายนั่นแหละ
อยู่ได้มื้อเดียว
ฮะ
พ่องนี่
เอาน้องมาเบิ่งหนูพี่นะ แง่พี่ละ
นางเอ้ย บ่เหยียบตะปูเด้นางเอ้ย พอท่าน
เบิ่งได้ไหม
เดี๋ยวท่านเมียนอยู่เด้อ
เอาน้องมาเบิ่งพี่ มาละ มาเบิ่งปะ เบิ่งหนูปะ อย่าได้ โบอย่าคบน้อง ใช่ใช่ใช่ เอามาหน่อย มาให้หลานเลย หนูนะ
หนู
ย่าน
ย่านบ่
หลุดมือหาเลน เลน
มันย่าน มันย่าน เอาบ่
เอ้ย
ย่านมันไง ขัดเราได้นั่นแหละเนาะ
ไปก็ตาม
ไม่ตาม
โอ้ย บายอยู่
เอ้ย อยู่ เอ้ย
ล้านห้า
ล้านห้าได้ไปแล้วเนาะ
แม่ แม่ พ่อ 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 ตูละจักพันเนี่ย
ตัวละล้านห้า
หือ ว่าดีๆ นะพ่อ
นี่กำลังสิจับเนาะ ทานกำลังสิจับ เหมือนมืดมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนสิตกอีกแล้ว
มืดมาเลย
ฝนตกเลยฮะ
ฝนตก
สิตกฟ้าสิฮ้องแล้วบัดนี้ โอเค เอ้า แน่ได้กระปูได้นางให้น้ำตีนนั่นน่ะ
กระปูได้บ่
มาละ เจ้าได้กินแกงหน่อไม้บ่ ไปลงมาป้าท่านได้แกงอยู่ เจ้าก็ลงมาไวแต่ว่า
จมูกดีคือทันจิโร่
จมูกดี <laughs> จมูกดีใช่ จมูกวิ่ง ใช่ใช่ใช่ ไป ไปแกงไป แกงไม้ไป นี่กันน่ะ จืดเด้อ ชิมมึงติ หวานเด้อ มันหวานเด้อ หาตัวนอนอ่อนนั่นพุ้น
มันหวาน มันใหญ่ มันขมอยู่
นอนอ่อน ขาวไปทั้งดุมไปหามันอยู่ กินเนี่ยนั่นได้แซ่บอยู่ได้
แจ่ว
จ้ำแจ่ว มื้อเช้านี่จ้ำแจ่วนี่แหละ
แจ่วมะนาวแซ่บ
ขนมมึงอยู่หม้อนะ จ้ำแจ่วมะนาวแซ่บแซ่บได้นี่กันเนาะล่ะเนาะ กิน
การนะคือเขามีบลา
พุดเอาบ่ พุดดิ จองอยู่พุดน่ะ กำลังพุด ใส่ผักพริกโล พริกดิบ เลยขาวๆ หน่อยหนึง บ่มีเลย เงินเบิดเลย จะได้เงินไปเติมผมเอาเงินเอาบ่ เห็นบ่
ได้กินผักมัน ได้กินอาหารมัน
น้ำมันหน่อยบ่ เอา สดน้ำติ สดน้ำบ่ เด็ดเอาผักบุ้งหน่อยเด้อ สักหน่อยเด้อ แกงหน่อไม้
เอาหมากแข้ง
เอาแล้วหมากแข้ง เอาเรียบร้อยแล้ว
หมากใหญ่จ้ะ
บ่ หมากน้อยพอดีอยู่ ปลาแดกมีแต่ปลาแดกปรุงเลย
เอาเงินไปเจอค่ะ
บ่ได้เมือเด้อ
เอาเดี๋ยวเฮือนเราไม่ไปอยู่
เราบ่ได้อยู่เฮือนเด้อ วันนี้เราไปดำนา
จังหวะ
ว้าย ว้าย ไม่ เราดำนานั่นแหละเนาะ ไปตื้อไปดำนาซะ เฮ้ย เฮ้ย เว้ย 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 อยากได้ เอ้า
หน่อไม้นั่นเด้เนาะหน่อไม้
ปอกให้แน่นะ
ใส่ทาง
ปอกให้แน่ ปอกเอาตัวยาวๆเด้อ จ้ำแจ่วหน่อไม้ต้มแล้วมื้อเช้านี่ก็ได้ เสียบอยู่บ่ บ่มีผักกะแยงเลย มีผักกะแยง
แกงหน่อไม้แล้ว
แกงหน่อไม้ไล่ซ้ำติ ชุดน้ำแกงหน่อไม้ไล่ซ้ำแหละ ปกติก็แกงหน่อไม้ไล่
กะแยงก็ยังแซ่บ
หน่อไม้ไล่ หน่อไม้บง เอานั่นแหละ ขาวๆมันแซ่บ
บ่ชื่อว่าจะเอาแกง
บ่ได้เอาหน่อไม้ไล่ เอามันเที่ยวมันพร้อม อันนี้ต้มไว้แล้ว ต้มแต่เมื่อคืนนี่จืดอยู่บ่ จืดอยู่เนาะ
จืดอยู่ ตัวน้อยมันจะได้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นี่จักได้ติ บ่ส่งเนาะตัวใหญ่นี่ ใหญ่กับขาวงามแท้ บ่ มันตัวดุ่มเพิ่นก็มีอยู่เด้ นี่ก็ได้เผาไว้นะ ไว้ขั่วว่ะ ไว้ขั่วไว้เกาะกิน
ว่าไม่อะ
แต่สะอ่อนนะ เป็นไง เป็นไงเลย
หาแท้
ดงแม่
ขุดเอา ขุดเอา ทั้งสิคักแท้
เอ้ย ว่ากะ
เอาทั้งสิมีหลายแท้ทั้งคุณนะ
เราเอาไปอันต้อนพ่อแขกกระสอบหนึ่งพู้นแหละ ข่อยเอามากระสอบหนึ่ง
กินได้เนาะ
จักกำลังแล้ว เราเอาไปแล้วก็ลงไปหน้าแม่ตุ้ยพร้อม แล้วเราก็เอามาว่านี่ก็แบ่งมาให้ปูไอ้ครีมต้มแน่ แล้วข่อยเผานำแน่ แกงแน่ ต้มแน่ แน่หลายอย่างครับ จะเมนูหน่อไม้
เฮ็ดส้มนะ
เฮ็ดส้มบ่ เฮ็ดส้มแนวใด
เฮ็ดส้มใส่ใบตองอะ
เอาอันยำ โอ้ บ่ยำบ่ แต่มื้อน่ะ แต่ว่าแต่อันนี้ต้ม อันนี้ต้มแล้วเลย ต้มแล้วแต่มันก็บ่ได้นั่นได้ปะนี่ ตะกี้เฮายำแล้วก็จะมาต้มไข่ในเนาะ แกงหน่อไม้ตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะ นำให้แม่ลูกอ่อนแกงให้กินนี่
เปลี่ยนมือแล้วบ่ได้แซ่บเลยนี่
ฮะ กินนี่ไว้สุดยอดน้ำแกงหน่อไม้ <laughs> เฮ็ดแซ่บๆแล้วบ่เนาะ
แซ่บอยู่ดอก
เปลี่ยนมือซะ ข้อยก็ตำข้าวเบือใส่ซื่อ บ่ทันได้แกงซะ
นั่นแหละเปลี่ยนมือ
ตำข้าวเบือยานางให้ซื่อ ไปได้เรื่องเฮาเรียบร้อยบ่
ให้เรียบร้อยแล้ว แซ่บบ่แซ่บ
เนี่ยผักแยงน่ะ มาตำหมักต้อง ตำหมักกระทอดกินเด้อ ไปเก็บผักแยงน้อยมาได้คู่หนึ่ง บ่กินมื้อเช้านี่
เก็บไปปุ๊บ
อยู่หน้าอันนั้นแหละ แล้วว่าเก็บเอาเมือเด้อ จักหน่อยดำนาได้นี่ บ่มีได้แล้วว่ะ เก็บมาได้คู่น้อยหนึ่ง
สักพักหนึ่งไปแล้วจะกินเนาะ
เออ เฒ่าเหิงเติบพู้นแหละ ขนาดเก็บเอานำคันไฮ่คันนาได้ปะนี่ อร่อยเสยบ่
อร่อยเสย
รออยู่
จืดยานางก่อนจักหน่อย
จืดยานางก่อนติ รอจืดยานางสักหน่อย จะกินจะหาบ่หน่อไม้ต้มเอาบ่ บ่เอาติ
ขาวแกงหน่อไม้กับฉันจะเอาหน่อไม้ต้มอีกนะ
ถ้าได้แกงหน่อไม้นี่แม่นบ่เอาหยังเลยนะเนาะ
ลาบซี้นก็บ่เอานะ
เออ เด้อ ลาบซี้นก็ถอยชุกหน่อไม้ออก <laughs> ชุกหน่อไม้ออกมากินลาบซี้นบัดนี้ จะนะ
แซ่บ
เห็นว่าบ่เอากะบ่เอา รออีกสักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ รอให้จืดยานางก่อน
ได้กินยานางอยู่
ใส่ผักกระแยงบาดนี่ไปเลย
แย่งกันใหญ่ว่า
ใหญ่ไว้แล้วมันอยู่น้ำไหนาบ่แต่หึงเลย
งามอะไรเนาะ
งามงามแล้วเนี่ยนะเก็บมาได้เป็นคู่พุงเนี่ย เก็บมาไว้อันใช้หมักต้องตำหมักต้องก่อนว่ะ
จังน้อยตามมันต้องเมนูถัดไป
เมนูถัดไป <laughs> จะเราขึ้นไว้ตลอดนะ
บ่ได้ขาดนะของกิน
<laughs> บริษัท
ไม่ขาดบกพร่องวะ
ขึ้นไว้ตลอด ตำหมักต้องอีก ให้อันลูกจอยมาได้บ่นางเอิ้น ไปได้มากินแกงหน่อไม้เด้อ เมียเราไปดำนามานี่เราพักผ่อนเราไปอัน ไปตัดข้าวเมื่อวานนี่เราก็ตัดข้าว
ตัดข้าวบ่
ตัดข้าวอะไรเมื่อวานนี่นะ
ว่าตัดหญ้าบ่วะ
บ่ตัดข้าวเอาข้าวอันวานแล้ว
ตัดข้าวอยู่เส้น ตัดไว้แท้หน่อย
เฮ้ยหน่อยนะพอดีได้ซ้ำนะแบบซ้ำเขาตัดใบนี่แหล้ว ชิเบิ้งมานี่
แซ่บแล้ว
แซ่บเลย แซ่บแล้วก็ตักเลยแล้ว
เปิดกาไฟไม่ได้สวยเนี่ยเนาะ
มันมีแล้วมีแต่ถ้วยนี่ <laughs> แต่ถ้วยกาไก่ได้ อยู่บ้านเขาอะตักคันนี่ได้บ่
ตักไหนได้บ่ได้ปรุงนะ
ชิมมึงพอให้แซ่บเรียบร้อยเลยติ
แซ่บแล้ว
ตักขึ้นไว้หันจะเอิญน้องจอยมากินพี่กินแล้วบ่มากอะเรามาตักเอา เกหน่อไม้ตอนเที่ยงเกหน่อไม้ไล่ เขาป้าเขาดงย่านได้หน่อไม้ไล่
ยัน
หน่อไม้ไล่เออเด้อตักล้นไหน
ใช้ให้ตกมา
ได้พูดเด้กระตุกอยู่พูอย่าปรุงหมอนไม้ไว้ก่อน อึ๊บ อ้าวปิดไว้นี่ ไป
ต้องกินบ่
อยู่ดุมบ่ใช่อยู่ดุมยัง
เอออาสาแล้วปูยุ่งไปนะ
ว่าอยู่เทิงเป็นยังสูง
เวลานั่งหลายคน
โอ้ยได้อยู่ดอกมีโต๊ะมีตังอยู่น่ะ
ไปหน้าลูกไป
มามามาพี่น้องมากินแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงน้ำกัน แกเอ้ยแกงหน่อไม้เด้อมาเด้อ
เดินเจ้านั่ง เอาพี่ที่ว่าปล่อย
มามาพี่น้องมานี่มีมาแข้งเขืออีก
ปล่อยจุกเลยนี่
โอ้แซ่บเนาะ
ลงนี่เลย
จุ่มแกงหน่อไม้เลย
ผักบุ้ง
เอาถึง
มามาโอ้ยโอ้ยตั้งประเทงได้อยู่นางเอ้ยพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อแกงหน่อไม้เด้อ้
มาเด อ
มามาเฮ้ยเรียบร้อยแล้วบ่ยังบ่เรียบร้อยบ่นี่ แดดไปบดไปบดมาอยู่เฮ้ย มันไหมนางมันไหม เอามา มา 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 มากินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ แกงหน่อไม้นำกัน ตอนเที่ยงๆ แกงหน่อไม้ฮ้อน ใช่นะ เออ อยู่พุ้น กี่ว่าจุกอยู่ใช่ปะ แต่แม่นอยู่ลืมพี่ กินบ่ล่ะแกงหน่อไม้นั่นแล้ว เนี่ยเราก็กินคือกัน <laughs> เราก็กินแกงหน่อไม้คือกันเนาะ เอา เอา กินแกงหน่อไม้บ่อะนะ เด้อ เด้อ แกงหน่อไม้เด้อนางเอ้ย ล้างมือเด้อ เด้อ มากินแกงหน่อไม้เด้อ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเด้อ มากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ ตอนเที่ยง แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ มา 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 สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย เวลากินนี่ก็ <laughs>
จบไว้แท้
หาแม่ลูกอ่อนเฮายังว่าเฝ้าจบไว้แท้ฝนเยอะเนาะ ยังบ่ทันได้ <laughs> ยังบ่ทันได้ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ตอนเที่ยง แกงหน่อไม้ไร่ซ้ำ เป็นได้กินเทื่อแรกได้นี่ ยังบ่ได้กินแกง กินอยู่แกงหน่อไม้ไผ่นะ ยังบ่ได้กินแกงหน่อไม้ไร่หั้นนะ ก็เลยว่าย่านว่าหมู่กินเบิดปะ <laughs> เอา พบกันอีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องแล้วเนาะ กินแกงหน่อไม้พี่น้อง โดยสบายดี เด้อนางเด้อ